ไทยยังไง
ไปดูที่ให้มันตรงช่องตรงรูมัน
ไทยก่อน
เย้ดึงอีกดึงอีกอีกนิดนึงดึงขึ้นไปว้าวอ๋อเยี่ยม อ่าต่อไปอีกอันหนึ่ง
มันได้ดูเลย
อ่าเร็วๆอีกอันหนึ่ง
แต่ดูเลยแต่ดูเลย
ไม่ดูอาหารหน้าไปทางอื่น
มามี มันใส่ไม่ได้
ค่อยๆใส่ไปเตะ
มันไม่ใส่อันนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ก่อนก็ได้
ใส่มันตรงๆอย่าให้มันเป๋ พยายามดึง
มันจะมาทำให้ปี มันไม่ใส่ยังไง
ไหนดู อันนี้รูเขาอยู่นี่คุณคุณไม่เห็นรูหรือไงนี่อ่ะเอามือจับรูไว้เออ ใส่เข้าไป อืม เอารูใส่เข้าไปเออกระดุมใส่เข้าไปมือข้างดึง
ยัดเข้ายัดเข้าดึง
มันไม่ได้
ได
หรอก้
ได้ค่อยๆทำ
ได้ ค่อยๆทำค่อยๆทำ ช่างเขาทำมาพอดีนะ
มันแม่มันใส่ไม่ได้เองหรอก
อ่าก็ใส่ดีได้ไงเออกดเข้าไป
ไม่ใส่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะกดเข้าไป อ่าดึง เนี่ยเอาให้มันตรง อ่าดูก่อนดิอ่าอ่าอันนี้อ่ะแล้วก็เอาใส่เข้าไป
ไม่ได้อีกแล้ว
เอากระดุมใส่เข้าไป เออเนี่ยเออแล้วก็เอามือข้างนี้ดึง มือข้างนี้ดึงเออ นั่นแหละเอาใส่เข้าไป <laughs> ใส่มาแล้วตั้งสองอันน่ะฮะ อีกแค่นี้ยังใส่ไม่ได้ได้ไงนี่แล้วก็จับอันนี้ดึงเนี่ยเห็นไหม อ๋อโอเค
เฮ้ยตรงนี้มัน
โอเคอ่ะอีกอันหนึ่ง
อืมเก่งเก่งเก่ง
เหลืออีกหนึ่งอันลูก
ข้างล่างอีก
<laughs> เหลืออีกหนึ่ง <laughs> เจอไหมเจอรูไหม
แต่ไม่ใส่ยังไง
ก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ อ้า อ้ารูก่อนสิ นั่นแหละ
อาลงได้ไหมมัม
ก็นี่ไง นี่ไงรูก็อยู่นี่ไง อ่ะ เอานิ้วใส่เข้าไป อืม
มามีทำไมมันไม่ได้อีกหรอ
<laughs>
มามี
อะไรเราอ้าวอ้า
ใส่ หน่อยได้ไหมมาแม่
อ่ะ ใส่ ไม่ตรง เอาให้ตรงสิ อ่ะ มาเสียงฝนตกอีกรอบเหรอ เนาะสงสัยจะตกอีกรอบ อ่า อ่ะใส่เออแล้วก็ข้างดึง ฮึบ
มามีใส่ให้หน่อยได้ไหม
<laughs> หมดพลังแล้วเหรอ อ่า ดึงเลยลูก นั่นแหละ good job
โอ้ยใส่ได้แล้ว
good job
นี่อันนี้ก็ใส่ได้สองอันนะ
หันมาทางนี้หน่อยสิ หันอะไรไปทางนู้นเหรอ
อันนี้ลูกแคคเกอร์เขาจุ่มน้ำในของที่จุ่มได้
จมไปเลยเหรอลูก
ให้ถือเพราะว่าเขาตายดีมากเลยอันนี้ใครติดไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ติด
เฮ้ยมันติดไปแล้วนี่นา
ใส่อันบนก่อนดิ
เฮ้ยอันผมดูดูก่อนมีอีกอันเลย
เย้
มั่วจังเลย
<laughs> โคตรจะติด
เรานั่งตรงข้างๆตรงหมามีตรงนี้ด้วยกัน
โอเคโอเค เอ้ยเมื่อยจังเลยเหรอลูก
โอเค มันมีมิกิเขาหลังไม่รู้เพราะว่าทำของหล่น เขา ทำให้ชุดลูกหายไป
อ๋อเขา wash เหรอ wash your hand
เขาดิงปูน มือมือข้างที่ โอ้
หันมาทางนี้หน่อยสิ ทางนู้นมองมองไม่เห็นอ่ะ
ทางนี้มันเห็นนะ
เห็น เออใส่เข้าไปในเลยข้างในดู แล้วก็ดึงกระดุมขึ้นมา ฮึบ ฮึบ กดเข้าไปก่อนนี่เอามือข้างนี้กดกระดุมเข้าไป เออ เย้
ดู ดู